สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ตลาดไทนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาส่งรถนะฮะ ก็คือเป็นคันที่2ของตลาดไทนะฮะนี่ก็คือพี่ๆนะฮะทีมงานกำลังตรวจสอบรถอยู่นะฮะ ส่วนคันนี้นะฮะก็จะวิ่งที่นี่ได้ปีกว่าๆแล้วสังเกตนะสีจะซีดนิดนึงนะครับ นี่นะครับครบนะฮะ2คันของตลาดไทนะฮะพร้อมให้บริการนะฮะก็วิ่งรอบตลาดไทนะฮะ ไว้บริการพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่มาจับจ่ายซื้อของที่จอดรถจากลานจอดรถไม่ต้องเดินไกลแล้วนะฮะมี2คัน นะฮะนี่นะครับผมนี่เพิ่งมาส่งหมาดๆเลยนะฮะ ก็เป็นจำนวน25ที่นั่งนะฮะ พร้อมด้านหลังนะฮะคือด้านหลังเนี่ยอย่างคันนี้ก็ได้นะฮะด้านหลังเนี่ยนะฮะพร้อมที่จะใส่ ก็เรียกอะไร สัมภาระสิ่งของได้ด้วยนะฮะด้านหลังนี่นะฮะเหมือนกันทั้ง2คัน นะครับเดี๋ยวผมให้ชมคันนี้ดีกว่านี่นะฮะ ก็สามารถใส่ของได้ด้วยนะฮะผักผลไม้อะไรนะฮะก็หิ้วติดไม้ติดมือก็สามารถวางบนรถรางตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ตอนนี้ก็จาก DG Service Car นะฮะมีบริการ2คันแล้วนะฮะ ของตลาดไทนะครับผมนี่นะฮะเป็นสะพานเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบันไดเปิดมาสามารถสไลด์แล้วก็เข็นรถเข็นขึ้นไปได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ DG Service Car นะครับ